ถึงปั๊มแล้วไปเติมน้ำมันเหรอ ตอนนี้เราจะพามาคาเฟ่ที่อยู่ในปั๊มน้ำมันนะคะ เติมน้ำมันกันก่อนนะคะ จ่าย ร่วมสิทธิ์โครงการคนละครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปรออาหารที่โต๊ะกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเจอกับ Yingnicha พาเที่ยวอีกแล้วนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆอย่างเป็นทางการนะคะ ช่องของหญิงครบ 1,000 Subscribe เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ จริงเนี่ยครบ 1,000 Subscribe ทุกเดือนเลยนะคะ แต่ว่า คือไม่รู้ว่ามันมีปัญหาหรือว่าเป็นระบบของ YouTube หรืออะไรหรือเปล่านะคะ ยอดมันก็จะแบบลงทุกวันเลยอ่ะ บางวันนะมีอยู่ครั้งหนึ่งลงไป100 กว่า sub นะคะแล้วก็ขึ้นมาอีกเป็น100 sub คือทุกๆเดือนเนี่ยครบ 1,000 Subscribe แต่ว่ารอบนี้คือหญิงอ่ะประมาณ 2 อาทิตย์แล้วที่เขาขึ้นมาแล้วเขาก็ไม่ค่อยลงอ่ะ ไม่ตอนนี้ก็คือ อยู่ที่ 1,013 แล้วก็คือยอดไม่ลงไม่ลงหญิงก็เลยถือโอกาสเนี้ยทำคลิปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็สำหรับอาทิตย์หน้าหญิงก็ไม่รู้ว่ายอด sub จะลงอีกหรือเปล่า แต่ก็คือแบบ 3 เดือนที่ผ่านมาคือครบ 1,000 sub ทุกเดือนเลย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังทำอยู่หรือว่าเริ่มทำนะคะ หญิงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้สู้ๆไปด้วยกันค่ะ แก้วนี้จะเป็น Espresso Station นะคะ จะเป็นกาแฟแล้วก็มีส้มยูสุนะคะ จะเปรี้ยวๆ สดชื่นสดชื่นนะคะ
แม่ค่ะแม่ค่ะ
อันนี้เป็นนักเก็ตนะคะ
น่ากินจัง หนูชอบกิน
พอดีวันนี้เมนูพิซซ่าเยอะ
วันอาทิตย์ด้วยมั้งคะ น่าจะคนเยอะ
ค่ะ
พิซซ่ามาแล้ว ขอบคุณค่ะ
พี่ใส่ไหมคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
โอ้
อุ้ยมันยืด
ไม่
อุ้ย
มันยืดโอ้ยมันยืดเหมือนเทมเลย
เออเดี๋ยว
หล่นหมดแล้ว
อะไรเอา อร่อยมากแต่ว่าดูเหมือนแบบ
อร่อยอร่อย
ของมัมหน่อยแม่
นี่มา นี่ปัน
อันนี้เราสั่งเป็นหน้าฮาวายเอียนมานะคะฮาวายเอียนที่นี่นะคะจะมี แฮม แล้วก็จะมีปูอัดนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านมาเส้นนี้นะคะก็คือมาจากกรุงเทพแล้วก็จะขึ้นไปทางเขาสอยดาวหรือว่าจะไปสระแก้วนะคะ อย่าลืมแวะที่ปั๊มเอสโซนี้นะคะร้านStation ES Cafe นะคะหรือว่า ES เนี่ยน่าจะย่อมาจาก Esso นะคะปั๊ม Esso แวะเติมน้ำมันแวะคาเฟ่แวะเข้าห้องน้ำครบจบเลยนะคะสำหรับคลิปนี้หญิงต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ จุ๊บยังจุ๊บยังจุ๊บยัง <laughs> ฝากติดตามช่องของพี่ทับทิมด้วยนะคะช่องทับทิม Happy Sister นะคะช่องของพี่ทับทิมก็จะเป็นรีวิวของเล่นต่างๆนะคะแล้วก็บางคลิปก็จะมีพาไปเที่ยวด้วยเหมือนกันนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีรีวิวของเล่นต่างๆไว้เพื่อนๆเข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะคะ
โอ้โหไม่ก็เสือ
1 2 3 1 2 3 1 2 3